มาม่าโอเค รสหม่าล่าเนื้อ อันนี้คือ พิเศษ เครื่องปรุงวัตถุดิบพิเศษ ก็คือหม่าล่านั่นเอง คุณน้าทำไว้ให้ก่อนตอนแกมาจากฮ่องกง คือแซ่บมาก ใส่ลงไปเลยจ้ะในน้ำซุป จะบอกว่าชาลิ้นมาก เนื้อหมูอยู่ในช่องฟรีซเป็นก้อนเอาลงไปเลย ข้าวโพดอ่อนนะจ๊ะ อุ้ยน้ำ ใส่ข้าวโพดอ่อนลงไปจ้ะ อันนี้คือผักโขม จากบอผักโขม ใส่ลงไปจ้ะ ใส่เยอะๆเลยจ้ะ กะหล่ำ ใส่กะหล่ำลงไปเลยจ้ะ โหระพา เป็นมาม่าที่จุกมาก ยังไม่ได้ใส่อัน มาม่าแต่ว่าผักเต็มหม้อแล้ว ปิดฝาแป๊บนึงเดี๋ยวใส่มาม่า ใส่มาม่าโอเคลงไปเลยจ้า ลงไปกดนิดนึง น้ำมัน โอ้ย ปิดฝาอีกรอบนึง มาจ้า สุกแล้วพี่น้อง มาม่าหม่าล่า หม้อไฟ ประสันเด วิเธอร้อนๆเลยร้อนๆเลยร้อนๆเลย เอ้ยหม่าล่าได้ใจมาก หม่าล่าคือจึ้ง มันหอน อืม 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 อร่อย อืมโอ้ย อร่อยมาก อืม ร้อน หมาเห่า ร้อนมาก อืม